<coughs>
อ้าวไม่สบายเหรอ
<coughs> ใช่ค่ะ
พร้อมนะ อ่ะโมก็เป็นคนหนึ่งที่มาฝากแล้วก็เลยกอะไรนะมาปรึกษาคุณหมอที่นี่
ปรึกษา
จริงๆโมปรึกษามาประมาณสองปีกว่าๆจะสามปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลายปีหกห้าโมก็เริ่มเข้ามาที่นี่แล้วค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างความคืบหน้าของ
ใช่ ได้เจ็ดฟองเองค่ะคุณแม่ เจ็ดฟองสองครั้ง เท่ากับว่าปีละครั้งอะค่ะ ปีหนึ่งได้สามฟองปีหนึ่งได้สี่ฟอง
สามฟอง
เพราะว่าบางเดือนไข่โมไม่ตกเลยจริง
อืม
แล้วอันนี้อันนี้มันเก็บได้นานไหมคะไข่
ๆ ไม่ไม่แน่ใจแต่จริงๆอะเหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็พยายามดูแลตัวเองอยู่เหมือนกัน
คุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างเราต้องยังไงถึงมันจะสมหวังอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมออะพยายามให้ทานไข่ต้ม พักผ่อนเยอะๆ วิตามินให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ปรับฮอร์โมนร่วมร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงหนึ่งหนูหนูเลยอ้วนไง
อ่า
ที่แบบพุงป่องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูแบบทุกวันปักปักปัก
ฮอร์โมน
อ๋อ
ปักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้องทำเองว่ายังไง
ทำเองที่บ้านค่ะ ใช่
อันนี้คือเราแบบมีความตั้งใจยังไงบ้างโมเราวางแผนไว้ยังไงว่าแบบเมื่อไหร่
คือจริงๆอ่ะหนูว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องซีสต์แล้วผ่าซีสต์มาแล้วสองครั้ง ทีนี้การตกไข่มันจะค่อนข้างยากโมคิดว่าอายุเราเยอะแล้วอะถ้าอนาคตอยู่ๆเกิดอยากจะมีลูกขึ้นมาอย่างน้อยเราเราก็ยังมีไข่ที่เราเก็บไว้ใช่ค่ะก็ก็ยังดีกว่าแต่ว่าจริงๆก็อยากจะเก็บให้มันเร็วกว่านี้รู้จักที่นี่ช้าไป
อ๋อแสดงว่าแผนว่าแบบจะมีน้องเมื่อไหร่เรายังนึกถึงกับวางไว้ชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหมว่าจะปีไหนดี
ใจจริงคือใจจริงอะหนูเกิดปีเสือถ้าหนูมีลูกหนูควรมีลูกไม่หมูก็ม้า
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
มันจะเสือสองตัวไม่ได้
นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีม้าคือปีหน้าแล้วยังไม่ก็โอ้โหหนูยังไม่ฝากอีกรอบนึงเลย
ปีหน้าใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ดูดูเวลาดูเวลาอยู่เหมือนกันคือมันจะสี่สิบแล้วอะหนูก็ให้เวลาตัวเองอีกแบบสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รอดูอยู่
แต่ที่นี่เขาก็ เคสปรับเซียนเขาเยอะเราน่าจะ
ใช่ค่ะ
อย่างเคสพี่โมนี่ต้องมีวิธียังไงครับเพราะเป็นคู่รัก
หนู อ๋อเป็นแบบ แอล จี บี ที ใช่ไหมคะมันก็มันก็จะมี
วิธี
วิธีหลายวิธีเช่นอ่าแบบไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแบบสึแบบ
อืม มันคือแบบว่า
ทางกฎหมายเหรอ
น้ำเชื้อบริจาคหรือ
กฎหมาย
เออเออเอออ๋อ
ว่าคือทุกอย่างมันแบบรอกฎหมายจริงๆโมก็ที่โมฝากไข่ที่โมอะไรอย่างเงี้ยโมก็พยายามดูเรื่องกฎหมายควบคู่ไปด้วยคือถ้าเกิดทำออกมาแล้วแบบน้องไม่มีการรองรับหรือว่าอะไรเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้กฎหมายบ้านเรายังไงบ้างโม support เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตอน อืมยังไม่ได้ support เรื่องบุตรสักเท่าไหร่ค่ะ support แค่ว่าแบบเออจดทะเบียนได้เหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วไปแต่ก็โมรู้สึกว่าการ support บุตรโมตื่นเต้นกว่า
อ๋อ่
<laughs> ใช
มีวางแผนพูด
ก็รอ
ใช
คุยกับ่ คู่เราไว้ยังไงบ้าง
กับแฟน
วางแผนค่ะ ก็ ก็คุยไว้ด้วย ด้วยอายุของโม แล้วก็ด้วย ด้วย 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 ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ สิ่ง
อะไรนะ
บอกให้เข้าคู่ไหม บอกไม่เป็นไร ก็สิ่ง สิ่ง สิ่ง สิ่งที่โมเป็นหลายๆอย่าง องค์ประกอบทุกๆอย่าง จริงๆอะหนูควรมีแหละ แต่ว่าถ้ามีปุ๊บอะ แล้วกฎหมายยังไม่ ไม่ ไม่รองรับโมอะ ก็เรื่องใหญ่อยู่ไง ก็เลย
อืม
ได้ค่ะ หนูรอกฎหมายได้
อ่าก็คือมันคือมันมีผลเรื่องอุ้มบุญของว่าสเปิร์ม
จะพยายามรอค่ะ อุ้มบุญเนี่ยโมตัดออก
ใดๆบริจาคไม่ได้ไม่
ตัดออกเลย
ถ้าโมจะท้องขอ
ได้เลย
ของ
ท้อง
ท้อง
เองอ่
เราท้อง
เอง
เองอ่
เอง
า
า
ใช่ ตัดออกไม่ ไม่ ไม่คิดเรื่องอุ้มบุญค่ะ
กฎหมายมันมีแววเร็วๆนี้ไหมพี่โมจากที่เราแบบรอ
อืม อืม
ศึกษา
ขอเถอะค่ะ <laughs> ใช่ รอ หนูยอมรับว่ารอกฎหมายเรื่องบุตรจริง
อ่า
อืมอันนี้คือเราบอกว่าเราตั้งใจเลยว่าเราอยากจะอุ้มท้องเองเพราะเราอยาก
อ่า
ๆใช่ค่ะ
สัมผัสความเป็นแม่แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างน้อยก็เป็นลูกเราแบบที่ ที่เราท้องมาเองอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มีฮอร์โมนเรามีเชื้อเราสักหน่อย <laughs> ใช่ค่ะ
เออ แต่ในอนาคตไป
ใช่ค่ะ
เราถ้าจะมีลูกเราจะทะเบียนจะจด
อนาคตค่ะ อย่าง อย่างที่บอกไม่ได้ตื่นเต้นกับสมรสเท่าเทียมอะไรสักเท่าไหร่
เออ
แต่ว่าตื่นเต้นกับการรับรองบุตรซะมากกว่า
อ่า
ใช่
แต่ว่าจริงๆถ้าเราจะมีบุตรกับเอ่อแล้วก็จดจดทะเบียนสมรสกับคู่เรามันไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมคะมันทำได้เลยใช่ไหม
ก็ คือทุกวันนี้โมเชื่อว่าการใช้ชีวิตคู่อะค่ะ มัน โมก็ยังเชื่อมันไม่ได้อยู่ที่ใบ
ทะเบียนสมรส
คือถามว่าดีใจไหมดีใจนะ ดีใจที่เขาเคาะทะเบียนสมรสเท่าเทียมหนูดีใจมาก แต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนเรามันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อนาคตอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ ถ้าเกิดให้มันชัวร์ๆแล้วอนาคตเราค่อย ค่อยจดค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ดีกว่า
ก็ยังมีหวังเต็มเปี่ยมเนาะเรื่องนี้เรา
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจกันใช่ไหมกับแฟน
ก็ให้กำลังใจก็
ยังไม่ถอดใจเรื่อง
หนู พอ พอดีหนูแบบหนูมีความมุ่งมั่นที่จะแบบว่า เออ หนู หนูอยากมีจริงๆ แล้วก็ต่อ ต่อ ต่อให้เหลืออยู่คนเดียวก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องลูกเนี่ยโมคิดมาต่ำๆก็ห้าปีแล้วอะที่แบบอยากจะมีเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขอให้สมหวัง
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อีกเรื่องนึงได้ไหมลูก
ได้เลยค่ะกี่เรื่องก็ได้ค่ะ
พรุ่งนี้เห็นเพื่อนเราจะ <laughs> เห็นแล้วพรุ่งนี้เพื่อนเราจะทำบุญจัดงานครบรอบสามปีให้แตงโม
ใครคะ
ชื่ออะไรนะแก๊ง
ไม่พรุ่ง
ใครคะ
ที่ที่เรือ
นี้ตัวพี่โมตัวตัวพี่
จะไป
ครบ
โมเองจะ
ร่วม
รอบสามปีพี่โมมีแผน
มีครบรอบสามปีให้พี่แตงโมไหม
เออเพื่อนเห็นว่าจะมีการจัดกิจกรรมตรงท่าเรืออะไรเงี้ยโมจะไปร่วมไหม
มีแผนทำบุญครบรอบสามปีไหม
เออตัวพี่โมเอง
โมทำไปแล้วตั้งแต่วาเลนไทน์ค่ะ คือจริงๆครบรอบพี่คือวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ กุมภาใช่ไหมคะ ทีนี้โมมี plan จองตั๋วไปต่างประเทศตั้งนานแล้ว โมก็เลยทำไปแล้วค่ะ ใน ในวันที่ สิบสี่ กุมภาค่ะ แล้วก็ ก็มีวิดีโอเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าหนูให้แม่ๆพี่ๆน้องๆที่คริสตจักรอะค่ะ แล้วก็อาจารย์ คุณคุณพ่ออะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อช่วยกันสวดภาวนาแล้วก็ร้องเพลงเพราะว่าตรงตรงนั้นนะคะมีทั้งอัฐิพี่โมอัฐิคุณพ่อพี่โมแล้วก็คุณลุงอยู่ด้วยก็เลยทำให้สามท่านเลยค่ะทำทำไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่ค่ะ
นะ
ก็ได้ระลึกกัน
เรา
ระลึก
ระลึก
นึกถึงกันไปแล้ว
ใช่เพราะปกติโมก็ไป ไปทุกเดือนนะคะไปไปอยู่แล้วแต่แต่ละเดือนก็แต่ปีเนี้ยพิเศษหน่อยตรงที่ว่าหนูอะทำอ่าทำหลังคา ให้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 ทางคริสตจักรอะค่ะแล้วก็อุทิศให้พี่โดยตรง
อ๋อ อ๋อ
แบบเป็นเป็นทุนทรัพย์ของหนูคนเดียว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำทำไว้ให้อำนวยความสะดวกเผื่อพี่ๆคนไหนไป
อืม
ที่ที่ที่
ความ
ที่คริสตจักรเมโทดิกคลองสี่ค่ะ
อืม
กับพี่โมขออนุญาตนะครับพี่โมกับพี่เบิร์ดมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหม
ความ
เพิ่งคุยกันค่ะเพิ่งคุยกันเหมือนกันเมื่อวาน
ตอนเนี้ยพี่เบิร์ดกำลังมีข่าว เขาได้มีคุยกับพี่โมบ้างไหมครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
คุย <laughs> คือ เอ่อ ถ้าจะให้หนูพูด แทนแทนความรู้สึกอะนะคะ หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรก เวลาพี่เบิร์ดโดนเรียก จากเอ่อจากเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดอะไรอย่างเงี้ยสภ.นนทบุรีหนูก็เป็นคนพาไป
อืม
คือทุกครั้งเขาจะให้ความร่วมมือเสมอ แต่ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานไหนอะเรียกทางทางทางพี่เบิร์ดไปเพราะฉะนั้น อะไรต่างๆที่บุคคลอื่นไม่เห็นว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาไปที่โบสถ์บ่อยมากนะคะ
อืม
หนูเชื่อว่า ตั้งแต่พี่ยังอยู่จนพี่ไม่อยู่เนี่ย พี่เบิร์ดก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี
อืม
ที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อยู่ซึ่ง หนูเข้าใจว่าคนอื่นน่ะ อาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้
อืม
อาจจะเสพแบบอื่นมาแล้วเข้าใจเขาผิด แต่หนูอยากให้เข้าใจพี่เบิร์ดจริงๆว่าเขาเต็มที่แล้ว ทุกวันนี้สิ่งที่พี่เบิร์ดทำอยู่คือดูแล ดูแลคนแก่อยู่ที่บ้านเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติของเขา กว่าผู้ชายคนหนึ่งจะ move on ได้มันยากมากเลยนะขนาดหนูอ่ะ หนูเป็นคนแบบ หนูแค่เป็นคนใกล้ตัว หนูยังรู้สึกว่าทั้งหนูแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลอุ้ยหญิงหรืออะไรทุกคนเนี่ย ก็ move on กันค่อนข้างยากแล้วนะคะกับพี่เบิร์ดอะคือ หนูบอกเลยว่าเขาเขาทำใจได้ยากมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอวันนี้มีมีคนไปว่ามีคนไปแบบอะไรเขาอะ แน่นอนนะคะเขาเขาเสียใจแล้วก็ เขา เขารู้สึกว่าที่ผ่านมา เขาทำแบบ เขาทำหน้าที่แฟนได้ดีจนถึงทุกวันนี้แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง โมก็ให้กำลังใจว่า เออ เข้าใจแหละว่าคนอื่นไม่เห็น แต่ว่าเรารู้ เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไร เรารู้อยู่แล้วว่าเราหวังดีหวังร้าย พฤติกรรมเราเป็นยังไง เรารู้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหนึ่งทุกคนจะรู้เอง เออ
แสดงว่าตอนนี้เบิร์ดก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจมีความรู้สึกแบบไม่ดีอยู่ใช่ไหมพอมีกระแสอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ เขาก็ โมเข้าใจว่า ว่า ว่าเขาเสียใจว่าทำไมทุกคนถึงมองเขาแบบนั้น ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขาหรือเปล่า แต่ แต่เชื่อโมเถอะค่ะ เขาทำหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ดีที่สุดมากๆด้วย
ค่ะส่วนในเรื่องที่มีข่าวมาว่าเขามีแฟนใหม่อันนี้ก็คือไม่จริงใช่ไหมคะพี่
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ พี่ว่ายังอยู่บ้านปกติ แล้วก็ยังดูแลบ๊วย ยังดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปหาพี่ที่โบสถ์
ประจำ
ประจำเขา เขาไปของเขาเงียบๆตลอดค่ะ เวลาเขาไปทำบุญ เขาแบบ เขาสนิทกับคนที่เมโทดิกนะคะ เพราะว่าเวลาหนูไปอะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะพูดคุยกับแม่ๆที่นั่น เอาอาหารน้องแมวไปบริจาค ไปแบบพี่เบิร์ดไปทำบุญไปบริจาคเงินไปอะไรอย่างเงี้ยที่โบสถ์บ่อยมากนะคะ
อืม
แล้วอย่างกรณีที่คนบอกว่าพี่เบิร์ดเขารู้จักกับคนบนเรือมีสนิทอะไรเงี้ยจริงไหมคะพี่โมส่วนนี้พี่โมพอจะรู้ไหม
ถ้าเอาจริงๆถ้าจะให้พี่เบิร์ดรู้จักอ่ะ ก็ ก็รู้จักแค่พี่กติกนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เบิร์ดเขาไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายอะไรงานพี่โมอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็ให้เกียรติพี่เรามากๆอยู่แล้วว่าแบบงานก็คืองาน ส่วนตัวก็คือส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่กติกก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวใช่ไหมคะ มัน มันแน่นอนอยู่แล้วที่ ที่พี่เบิร์ดจะต้องรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้น
จริงๆตอนนี้มันค่อนข้างหลายข่าวค่อนข้างเยอะเนาะที่ตัวเราเองอะเราอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
ยังไง อืม
โม
อืม
จริงๆพี่เบิร์ดเขาก็มีเหตุผลที่เขาไม่ออกมาพูดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบเอย เดี๋ยวมันจะบานปลาย มันจะแบบถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งเขา เขาไม่รู้จะพูดยังไง เรา เราเข้าใจเขาเพราะเขาไม่ เขาคงไม่ใช่คนใน ในสื่อ
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอธิบายยังไง หนูก็เข้าใจว่าเขาก็คงกดดันแล้วก็คงแบบเสียใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมองพี่เบิร์ดอีกมุมหนึ่งว่าแบบเขาทำเต็มที่แล้วจริงๆหนูการันตีได้
อืม
อีกสามเดือนคดีจะสิ้นสุดแล้วพี่โมแบบ อยากให้ไปในทิศทางไหนคะ
ในส่วนของคดีโมก็ยังเชื่อเชื่อในกระบวนการต่างๆ กฎหมาย เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ศาล อัยการผู้พิพากษา โมเชื่อว่าทุกอย่าง ทุกอย่างมันมันมีหลักฐานและมันมีที่ไปที่มา เพราะฉะนั้นไอการที่พวกหนูเงียบกัน หรือพวกหนูไม่ออกมาพูดอะไร คือเจ้าหน้าที่เขาทำงานนะคะ หนูก็ไม่อยากออกมาแบบอยู่ๆ เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่เรานั่งไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเราให้เกียรติการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายดีกว่า หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่เชียร์ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ให้กำลังใจ หนูก็พยายามลุ้นว่าอะไรก็ได้ให้มันยุติธรรมกับพี่เรา อะไรก็ได้ให้มันให้มันสมศักดิ์ศรีกับชื่อแตงโมนิดา
อืม
ภัทรธิดาวัชรพีรพงศ์หน่อย คือ คือจะพูดไงดีอะ ตอนที่พี่เขาอยู่อะ ในเรื่องของข่าวเอ่ยหรืออะไร โมว่ามันก็มากพอแล้ว
อืม
ในเรื่องของข่าวพี่เขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยพี่เขาไม่ได้อยู่อะ โมแค่ แค่อยากให้ทุกคนให้เกียรติพี่เขาหน่อย
อืม
อืมคือสุดท้ายเราเราอยากให้เขาสงบใช่ไหมคะให้เขาไม่ต้องไม่ต้อง
หมายถึงตัวแตงโม
อ่ามาจะจดหมายถึงตัวเขาที่
ให้
ที่เขาลงมา
ให้เขาไปให้มันสมศักดิ์ศรี
อ่า
ของนักแสดงในวงการบันเทิงของนางเอกแถวหน้าในวงการบันเทิงจริงๆอะค่ะ แค่แบบ เรารู้แหละว่า โอเคอ่ะเดี๋ยวจะรูปนี้นะ รูปนี้นะ ออกมากันต่างๆนานา ซึ่ง ถ้าถ้ามันจะต้องอยู่อยู่ในสำนวนจริงๆ ก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
อืม
อืม
ให้ให้มันอยู่ในสำนวนจริงๆ ยิ่งเอาออกมาเผยแพร่มันมันไม่สมศักดิ์ศรีพี่อะค่ะ
อืม
หนูแค่คิดว่าให้เขา
ทำอย่างเงียบๆดีกว่า
ให้เขา ให้เขาจากไปจากเราแบบสวยๆเถอะค่ะ
ให้เกียรติ อืม
อืม
ให้มันสมเกียรติกับชื่อพี่เขาหน่อย
อืมสิ่งที่เราอยากร้องขอคือเรื่องนี้ใช่ไหมคะว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวภาพส่วนตัวของของแตงโมก็ไม่ควรจะเอาออกมา
ใช่ พี่เบิร์ดอะทุกวันเนี้ย แค่ แค่พี่ไม่อยู่เขาก็เจ็บปวดมากมากพอแล้วอะ ถ้าเขาจะต้องมานั่งรับรู้ภาพนั้นภาพนี้อีกอะ
อืม
ผู้ชายคนหนึ่งอะมันจะทนได้มากขนาดไหนอะพี่
อืมเบิร์ตเคยพูดถึงเรื่องนี้ไหมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมันทำให้ความรู้สึกเขามันย่ำแย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้จักเบิร์ตเราเรารู้แหละว่าเขาเสียใจกับเรื่องนี้แน่นอน
ใช่ไหม ซึ่งซึ่งเวลาใครจะส่ง ใครจะส่งอะไร ใครจะแบบอะไรให้พี่เขาดูอะไรอย่างเงี้ย เขาเจ็บปวดค่ะ
อืม
แล้วก็เขาเสียใจมากจริงๆ แล้วเขาทำหน้าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งได้แบบดีมากๆแล้ว มากๆจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ให้เกียรติพี่โมกันดีกว่า
อืม
ให้เขามีแต่ภาพสวยๆ มีแต่ภาพพี่เขาที่แบบยิ้มให้พวกเรา หรือแบบทุกครั้งที่โมไปโบสถ์อะ ต่อให้โมแบบรู้สึกว่าโมเศร้าขนาดไหนอะ โมไปถึง โมไปถึงหน้าอัฐิพี่อะ โมก็ยิ้ม โมก็ยิ้มทุกอย่างคือแบบให้เขาเห็นว่าเรามีแต่รอยยิ้มให้เขาดีกว่า
ไม่อยากให้เขามีห่วง
เรื่อง เรื่องที่เหลือมันคือ มันคือเรื่องของเจ้าหน้าที่อ่ะมันคือเรื่องของอัยการผู้พิพากษา
อืม
มันแบบให้เขาทำงานให้เต็มที่ดีกว่า เราควรให้เกียรติเขาจริงๆค่ะ
อืมขอบคุณนะคะ
นะคะ
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก
รบกวน